I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
สาวสองความเนี่ยเราจะแจ้งถึงรถน้อยเขตกู้ภัยรถนอพยาบาลกำลังอาสาสมัครวิญญาณพาหนะวาสีใกล้เคียง บ้านถนนทองรับแจ้งพิกัดใกล้เคียง บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า รับแจ้งมีวอสี่สิบผู้ได้รับบาดเจ็บกันรถนอเขตรถนอพยาบาลวยี่สิบห้าหกสัจจาเป็น
สัจจะแปดสิบห้าหนึ่งหก
แปดสิบห้าหนึ่งหก
ยี่ห้าตรวจสอบเป็น
ครับแปดสิบห้าหนึ่งหกวันยี่สิบห้าตรวจสอบเหตุวอสี่สิบบ้านถนนทองสัจจาสิบแปดหนึ่งสี่ ห้าห้าแปด สามห้าแปดวันยี่สิบห้าตรวจสอบเหตุวอสี่สิบบ้านถนนทองสัจจาสิบแปดหนึ่งสี่ ในข่าวว่าศูนย์จะรับวอสิบสามสัจจาสิบแปดหนึ่งสี่
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
แล้วบอแปดเพิ่มเติมมอน ต่อรับแจ้งจากประจำศูนย์หกวอสิบในจุดเกิดเหตุบ้านถนนทอง รถสิบห้ารถจักรยานยนต์วอสี่สิบกับสุนัข ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย วอแปดเพิ่มเติมวอศูนย์และจากสิบแปดหนึ่งเจ็ด
นี่เหรอ สจาแปดสิบห้าหกวอสิบ
สามภาษาแปดสิบห้าหนึ่งหกวอสิบในจุดเกิดเหตุบ้านถนนทองสจาสิบแปดหนึ่งแปด ตามหมายเลขไม้หนึ่งห้าสามเก้าศูนย์เก้าพยาบาลห้าศูนย์พกำลังอาสาสมัครวันยี่สิบห้า ผู้ได้รับบาดเจ็บบ้านถนนทองสจาสิบแปดหนึ่งแปด
สัญญาศูนย์หก ตรงต้นอีกบาดแผลครับ ตรงใต้คางเป็นแผลฉีกขาดยาวประมาณ สามถึงสี่เซน
เพิ่มเติมมีไหม
จะเป็นลมมาลูกเอายาดม มีใต้คางกับโหนกแก้มด้านซ้ายครับ
อ่ะ จับจับ
แก้มซ้ายเป็นแผลแผลปูดบวมครับ
พี่เอากระเป๋ายาพี่มา
เป้เป้ขอเป้หน่อยเจ็บขาด้วย
ตัวนี้ตัวเล็กมีไหม
ตัวเล็กแบบยืดเหรอ
แบบสั้นนะครับสั้น
สั้นสุดแล้ว เอานี้เลยไปเลย
ฉีกที่ล่ะ
ระวังโทรศัพท์ตัวเมียนะ
คางเป็นแผลเจาะ
ลึกไหม
ลึกประมาณหนึ่งเซน ยาวประมาณสามสองสองเซน
รายงานตัวอย่าง รายงานศูนย์อย่าง
นี่ไม่รู้รายงานยังไงไม่รู้
คางมีแผลเจาะ
เนี่ยที่ยาวยาวจากประมาณนี้
บอกบอกศูนย์ยังบอกศูนย์ยัง
ประมาณสามสี่เซนได้ไหม
เอาเกิดไอ้นี่เป็นหนองนี่ แม่นบอก
ปวดคอไหมลูกปวดคอป่ะคุยได้ดิ ฮะ
เขาเจ็บกราม
เจ็บกรามเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง ไม่ต้องเอาเป่าเวมเอาเป่ามาหนุนเลย
โทษละไปให้ภาพยายละ เออ โทษบอกพวกบ้านไปภาพใหม่ไปหับยาย
บล็อกคอไหม
อันนี้
ปวดคอไหมปวดคอป่ะ
สองคนพอกับแม่
ไม่ ทรมานตัวเองกัน จะกินอะไรก็ไม่ได้กิน
เอาไหมน้ำเกลือ
เอา
เอาน้องน้องอยู่ท้อง
พี่เดินหน้าไปอีกได้ไหมอ่ะ
พอยัง
เอามาสองอันก็ได้ถ้าจะให้ พี่เดินหน้าไปอีกได้ไหมให้รถศูนย์จอดนี่ ครับผม เปบอร์ด
ปวดคอไหมน่ะ ปวดคอไหมหนู
ไม่ปวดพี่ปวดกราม
อันนี้ไงคางเหมือนคางมีแผลค่ะ
นี่หัวไปโดนอะไรมาทำไมมันล้าน ฟันก็หรอ เดินล้มเหรอมึง
ลูกไหวไหม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
หน่อยเนาะ
เป๋ดีกว่าเป๋ดีกว่างานเป็นยังไงทางนี้ถึงว่า
อย่าจับครับอย่าจับอย่าจับ
อย่าจับอย่าจับอย่าไปแตะเขา แอมโมเนียเปลี่ยนให้ให้หน่อยเนาะ
อ่ะไม่เป็นไร
ปวดขาข้างไหนไหม
ข้างนี้
ยกลองยกดูได้ไหม
ยกได้
ยกได้ยกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ทางนี้ยกได้อยู่ก่อน ยกเบื้องก้อนเด้อให้เพิ่นเด้อบางทีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเอาคืนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพิ่งขยับพี่เพิ่งขยับ
อย่าเพิ่งขยับลูกใจเย็น
เออ ขยับให้เพิ่นเอาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ใครจะเข้า
ใครเพิ่นเรียนมาเนาะ
สายไฟ หมอบ่เห็น
เข้าฝั่งนู้นดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปพี่พี่นอนเฉยพี่ไม่ต้องลุกพี่ไม่ต้องลุก หนูหาพี่
จับหูจับหูเสื้อ
พี่เจ็บแขนไหม
ลงกันนะลงกันนะ
ไม่เจ็บใช่ไหมอ่ะ
อันนี้เล่ามุ่งเล่ามุ่ง
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่อยู่เฉยพี่อยู่เฉย
เอาเอานี่ออกก่อนดีกว่า
พี่อยู่เฉย
บล็อกคอไว้
หนูบล็อกคอไว้หนูบล็อกคอไว้เดี๋ยวพี่ขยับไปบล็อกคอไว้ อ่าโอเค
บล็อกคอไว้ให้พี่หน่อย เดี๋ยวนะ
โอเคไปเลยไปเลย ไปเลย
เอาพี่ต่อมาเลย เขียนนิดนึงพี่เอาว่าง พี่ รถสไลด์เลยพี่หนึ่งสองสามโอเคครับ
กดเอาไว้กดเอาไว้กดเอาไว้
ไม่ค่อยนะหนึ่ง
เดี๋ยวไปไว้ในบ้านก็ได้
เข้าข้างหนูเข้าข้างนี่
พอมาชีไปแต่
หนึ่งสองสาม
หัวไหนหัวอยู่ไหนหัวอยู่นู่นบินมาบินมา
เจ้าพ่อจะไปบ้านลูกโจก็ได้
ไว้กดเอาไว้
ไปจะให้
ของใครของพี่ป่ะ
ใช่ ขโมยเข้ามา
นี่